เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม Thapster ที วี นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นเพลงอนิเมะนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ เป็นสัปดาห์ของเพลงอนิเมะนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเพลง โนเกม โนไลฟ์ นะครับ ก็เป็นอนิเมะเรื่องอะไรไม่รู้อ่ะ ก็คือผมไม่เคยดูไง แต่ก็จะมาเล่นนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ ตามสไตล์ในการแคสเกม Thapster ที วี นะครับ ผมจะบอกทุกคลิปเลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆเออไม่รู้ไงนะครับ ก็ปรับความละเอียดของวิดีโอพื้นหลังนะครับ เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี เพื่อป้องกันโดน ลิขสิทธิ์เรื่อง เอ็ม วี นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปิดเสียงเพลงนะครับ ป้องกันการโดนลิขสิทธิ์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยเนาะ เพลงนี้เพิ่งปล่อยมาได้ ไอเพลงนี้เพิ่งปล่อยมาตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะ อ่ะ ไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ อ่ะ นี่เห็นไหมครับ Anime Week นะครับ ก็ทั้งสัปดาห์นี่คือทีมงานจะปล่อยเพลงอนิเมะตลอดทั้งสัปดาห์เลย โอ้โห โหลดนานมากเลย อ่ะ เดี๋ยวตัดคลิปแป๊บนึงนะครับ ไม่ให้คลิปมันยาว อ่ะ มาแล้วครับ เมื่อกี้โหลดนานมากเลย ผมต้องตัดคลิป เดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับ จบแล้วครับ ที่จริงผมเล่น All Perfect ไปแล้วนะ ก็ลืมท่อนนะ ก็เลยไม่ได้ All Perfect นะครับ อ่ะ จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลง โนเกม โนไลฟ์ นะครับ ก็เป็นเพลงอนิเมะ เพิ่งมาเพิ่งปล่อยให้เล่นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปผมจะเล่นเพลงอะไรก็รอติดตามดูแล้วกันเนาะนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ